เชิญตามมาเที่ยวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ darling คนเยอะมาก ต้องระวังไม่ให้ถ่ายติดคนตรงนี้สักหน่อย <laughs> ถ่ายแต่บรรยากาศยังไม่ได้เห็นถ่ายหน้าชัญญานะคะ เพราะว่ากลัวว่าพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าไปซะก่อนค่ะ Hello where we are where we are
We are we are in Telegrafbukta.
The beach.
Telegrafbukta, the beach
พระอาทิตย์ <laughs> The beach
on Tromsø Island.
on Tromsø Island เชิญตามมาเที่ยวกับเรานะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สิบสองจุดห้าหก น ชัญญากับคุณลุงจะออกไปที่ชายหาดเพื่อไปเก็บภาพบรรยากาศพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ตอนนี้ที่ทรุมเซอร์นอร์เวย์ทางเหนือเข้าถึงเวลา The Dark Time เขาจะมืดเที่ยง ห้าสิบหก นาที ประมาณบ่ายโมงพระอาทิตย์ก็คงจะลับขอบฟ้าแล้วค่ะ แล้วก็จะมืดยาวกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นก็ประมาณ สิบ สิบเอ็ดโมงเช้า แล้วก็จะลับขอบฟ้าไปเร็วยิ่งยิ่งขึ้นประมาณที่ สิบห้า พฤศจิกา ก็จะไม่เห็นพระอาทิตย์แล้วเป็นเวลาแห่งความมืดมิดสนิทนะคะเพื่อนๆ ค่ะชัญญากับคุณลุงจะไปเก็บภาพชายหาด มุกตาชายหาดของเมืองทรุมเซอร์ เมื่อย่างเข้าสู่ฤดูหนาวมาฝากเพื่อนๆค่ะ เราก็จะลงไปเรื่อยๆไปสู่ชายหาด วันนี้วันอาทิตย์ทุกคนก็จะเดินนะ คนที่นี่จะชอบเดินมากค่ะ ไม่ว่าจะหนาวจะหิมะตก ฝนตก ลมแรง เขาก็จะออกมาเดินกันค่ะ ถือเป็นกิจวัตรประจำวันของเขานะ ชัญญากำลังจะมุ่งตรงไปสู่ชายหาดนะคะ ก็จะเห็นยอดเขา หิมะเพิ่งละลายไปค่ะ แล้วเมื่อคืนนี้อุณหภูมิลบสี่องศา พื้นถนนก็เลยกลายเป็นน้ำแข็ง ขับรถต้องระวังเพราะว่าลื่นมากค่ะ ใบไม้ก็ร่วงไปหมดแล้ว นี่เป็นศูนย์วิจัยทางด้านเกษตรกรรมเมล็ดพันธุ์พืชด้านขวามือนี่ค่ะ ลงไปสู่ชายหาด ปกติแล้วคุณลุงกับชัญญาจะเดินมานะ ใช้เวลาเดินประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ สี่สิบ นาทีค่ะ ถ้าเดินมาเรื่อยๆ จากบ้านคุณลุงมาสู่ชายหาดนะคะ พระอาทิตย์ลับๆ <laughs> จริงๆจะไปไกลๆค่ะ จะได้เห็นมุมสวยๆของเมืองทรุมเซอร์เมื่อย่างเข้าสู่ฤดูหนาว แต่กลัวว่าพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าไปซะก่อนจะถ่ายไม่ทัน ก็เลยเอาใกล้ๆแล้วกันที่ชายหาดนะคะ เห็นไหมคะ พื้นที่เกษตรกรรมบางส่วนจะกลายเป็นน้ำแข็งค่ะ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น พระอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้าไปแล้วค่ะ ฝั่งที่เห็นอยู่ตรงข้ามนั่นคือหมู่เกาะภรยา เพื่อนๆลองกลับไปดูคลิปเก่าๆของชัญญา หมู่เกาะภรยา ชัญญาพาเที่ยว กับหลากหลายสถานที่ของหมู่เกาะภรยา ไม่ว่าจะเป็นฟิยอร์ด เฮลลานะคะ สตรอม สตรอม วอเตอร์สตรอม ตอนนี้เราก็มุ่งสู่ทะเลนอร์วีเจียน อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งที่ชัญญาอยู่ก็คือหมู่เกาะทรุมเซอร์ ฝั่งตรงข้ามคือหมู่เกาะภรยา เลี้ยวซ้ายก็จะไปชายหาดค่ะ พระอาทิตย์แรงมาก จี้ตามาก เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะเดินไปที่ ทะเลสาบไปถ่ายภาพบรรยากาศของทะเลสาบเมื่อย่างเข้าสู่ฤดูหนาวให้เพื่อนได้ชมกันค่ะ นี้เราไปเที่ยวชายหาดกันก่อนนะคะเพื่อนๆ ไม่มีสีเขียวแล้วค่ะแต่สีน้ำตาลของต้นไม้ ที่ใบเขาเพิ่งจะร่วงโรยไป กับสีขาวเป็นแผ่นบางๆเป็นน้ำแข็ง บนพื้นถนนนะขับรถนี่ต้องระวัง เห็นไหมคะ สิบสามจุดศูนย์สาม น พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ที่ชายหาดหรือว่าภาษานอร์เวย์เขาเรียกบุตาค่ะ ก็ถึงที่จอดรถของชายหาดแล้วค่ะ เพื่อนๆเดินลงไปชายหาดด้วยกันนะคะ ต้องเดินแบบระวังมากเลยค่ะ เพราะว่าพื้นถนนเป็นน้ำแข็งจะลื่นมากค่ะ อย่า เห็นไหมคะ น้ำแข็งเกาะอยู่ตามใบไม้ ทุกที่จะเป็นน้ำแข็งแบบนี้เฉพาะพื้นถนนจะลื่นมากค่ะ เมื่ออุณหภูมิติดลบนะคะ Chanyaก็เดินมาถึงชายหาดแล้วนะคะ คนเยอะมาก ต้องระวังไม่ให้ถ่ายติดคน <laughs> คุณลุงกำลังถ่ายวิดีโอนะคะ บ่ายโมงสิบนาที พระอาทิตย์กำลังจะลับ ขอบฟ้านะ ลงสู่ชายเขา สวยงามไหมคะเพื่อนๆ แอเรียนี้คือชายหาดบุกต้านะคะ กับอุณหภูมิลบสี่องศาค่ะ นู้นก็เป็นปลายสะพาน ลองกลับไปดูคลิปเก่าๆของ Chanya นะคะ กับบริเวณนี้ทั้งหมดของชายหาดบุกต้า หน้าซัมเมอร์ กับหน้าหนาวว่าบรรยากาศเขาแตกต่างกันขนาดไหน ผู้คนก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิม มุมนี้สวยชอบค่ะ อย่าลืมกลับย้อนไปดูคลิปเก่าๆของ Chanya พาเพลินนะคะ แล้วก็จะเห็นความแตกต่างค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินต่อค่ะ ผู้คนเยอะมาก บางคนก็มาปิ้งย่างบาร์บีคิว บางคนก็มาเก็บภาพบรรยากาศ สวยๆนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล ค่ะ เดี๋ยวเดินตาม Chanya ไปนะคะ มุมนี้สักหน่อย <laughs> ถ่ายแต่บรรยากาศยังไม่ได้เห็นถ่ายหน้า Chanya นะคะ เพราะว่ากลัวว่าพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าไปซะก่อนค่ะ เนี่ย อีกาตัวนี้ อีกาตัวนี้ อ๋อสวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะ อีกาบินมาไวๆ มาจับต้นโพโผใบต้นไทร ชายหาดบรุกต้า เมื่อหน้าหนาวมาเยือน โอ้ย Darling darling sorry sorry there are อืม มาถ่ายเห็นตัวเองบ้างนะคะ กับบรรยากาศ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า เขาจะลับขอบฟ้าไปเร็วมากนะคะ เชิญตามมาเที่ยวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ Darling Darling
Hello.
Come on come on รับไปแล้วมั้งเนี่ยค่ะ
Hello.
Hello เบียเบีย เบียเบีย
We are we are in Telegrafbukta.
The beach
Telegrafbukta, the beach
พระอาทิตย์ <laughs> The beach
on Tromsø Island.
on Tromsø Island เชิญตามมาเที่ยวกับเรานะคะ
I, and I think in some hour there will be
อย่า
very nice light here.
กลับเอ่อไปแล้วค่ะ เขาเร็วมากเห็นไหมคะ เขาลับขอบฟ้าไปเร็วมาก ตอนนี้บ่ายโมงสิบสองนาทีเขาลับขอบฟ้าไปแล้วค่ะ เร็วมากเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นเรือไหมคะ เรือกับพระอาทิตย์ตก จะเดินไปฝั่งนู้นเพื่อจะไปถ่ายเอามุมสวยๆของหาดบุกต้า แต่สงสัยจะไม่ทันแล้ว พระอาทิตย์ไปไวมากค่ะ ก็ตามมานะคะเพื่อนๆ สวยงาม เห็นยอดเขานั้นไหมคะ เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไป เขาก็จะกลายเป็นสีทอง จากการสะท้อนของแสงนะ มุมนี้ ค่ะ เดี๋ยวจะรีบเดินไปอีกมุมหนึ่งเพื่อจะเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนค่ะ ตามมานะคะเพื่อนๆ จะเดินไปเพื่อจะเก็บภาพสวยๆไปฝากเพื่อนนะคะ ตามมาด้วยกันค่ะ <laughs> บางคนก็มาปิ้งย่างบาร์บีคิวกับครอบครัว เพราะว่าวันอาทิตย์ถือว่าเป็นวันพักผ่อนของ คนนอร์เวย์ เขาจะไม่ทำอะไร กิจกรรมทุกอย่างเขาจะให้ความสำคัญกับครอบครัวกับลูกๆของเขา นะคะ เป็นวันครอบครัวของเขาเลย สถานที่ทุกที่จะปิดหมด ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า จะปิดหมด ให้ทุกคนได้อยู่กับครอบครัวลูกหลานค่ะ นี่คือเป็นข้อที่ดีของเขานะคะ แต่ละมุมน่ารักมากๆค่ะ ครอบครัวแต่ละครอบครัวลูกๆของเขา ก็จะมานั่งเล่นมานั่งชมวิวปิ้งย่างบาร์บีคิว เป็นการเรียนรู้ชีวิต เขาก็จะสอนลูกเข้าไปในตัวว่า เออ สถานการณ์อย่างนี้ อย่างนี้จะต้องทำยังไง อะไรยังไง เขาสอนมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ เป็นภาพที่สวยมาก บางคนก็ถ่ายรูปคู่เป็นคู่ๆ ทีละมุม น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ อันนั้น เดินชัญญาเดินมาถึงมุมนี้แล้ว มาถ่ายรูปมุม สวยๆอีกมุมให้เพื่อนได้เห็นมุมไกล เห็นแสงสะท้อนของ ดวงอาทิตย์กับยอดเขา ที่มีหิมะ ปกคลุมบางเบา เขาจะจะ ออกแสงออกมาเป็นสีทอง สีทองผ่องอำไพค่ะ สวยงามมากนะคะ เดินมาอีกมุมแล้วค่ะ มุมนี้จะเป็นส่วนกว้างของชายหาดนะคะ ซึ่งเขาจะทำกิจกรรมแสดงดนตรี เอ่อ Winter Festival หรือว่า Summer Festival เขาจะจัด เวทีการแสดงที่นี่นะคะ นู่นค่ะ คนเยอะมากชัญญาต้องระวังในการถ่ายภาพ ต้องถ่ายไกลๆ นู้นคงจะเป็นนักท่องเที่ยวค่ะ เข้าใจว่าเป็นนักท่องเที่ยวมาเก็บภาพบรรยากาศ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ ชายหาดบุกต้า ชายหาดของเมืองทรุมเซอร์อยู่ทางด้านใต้ของเกาะทรุมเซอร์เนี่ย แต่ละกิจกรรม หลากหลาย <laughs> คนจะเยอะมาก กลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มนั้น น่าจะเป็น คนเกาหลีหรือว่าคนไทย เดี๋ยวลองเข้าไปใกล้ๆดู แต่จะไม่ถ่ายภาพนะคะ คนก็พาหมามาวิ่งค่ะ นี่ค่ะ น้ำแข็งที่เกาะบนยอดหญ้า เมื่ออุณหภูมิติดลบ มามุมนี้บ้างนะ เก็บหลายๆมุมค่ะ เพื่อจะฝากเพื่อนๆ จำได้ไหมเอ่ย ลองย้อนกลับไปดูคลิปตอนหน้าหนาวที่ชัญญามาถ่ายภาพ ชื่อคลิปว่าชายหาดน้ำแข็งนะคะ ส่วนที่เห็นอยู่ด้านโน้นก็คือแผ่นดินใหญ่ เป็นฝั่งของแผ่นดินใหญ่ ซึ่งชัญญาเคยบรรยายเอาไว้ว่าทรุมเซอร์จะแบ่งออกเป็นสามส่วน ก็คือแผ่นดินใหญ่ที่อยู่ด้านหน้า จะเป็นแผ่นดินที่ เดินทางไปสู่ ประเทศต่างๆในยุโรปแล้วก็ทางเหนือของนอร์เวย์ ส่วน ทางนี้ก็จะเป็น หมู่เกาะ ควารายา เป็นเกาะที่ใหญ่มากในทรุมเซอร์ค่ะ หมู่เกาะควารายา นั่นนะคะ และส่วนที่ชัญญายืนอยู่นี้จะเป็นเกาะทรุมเซอร์ อยู่ตรงกลางระหว่างหมู่เกาะควารายาแล้วก็แผ่นดินใหญ่ ทะเลที่เห็น ชื่อว่าทะเลนอร์วีเจียน มุ่งสู่มหาสมุทรอาร์กติก Ocean ค่ะ ขั้วโลกเหนือ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาเที่ยวด้วยกัน อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อ จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับช่อง Chanya พาเพลินนะคะ ค่ะ ก็ขอจบกับคุณลุงตรงหาดบุกต้าด้วยคลิปนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ You say
ขอบคุณครับ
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 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับที่มาเที่ยวกับเรา สองเท่านะคะ ของช่อง Chanya พาเพลิน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในการท่องเที่ยวเมืองนอร์เวย์ กับช่อง Chanya พาเพลินนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกั
Bye bye.
นบ๊ายบาย
Bye bye.